ช่อง bangpoo_Vintage ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับ EP นี้ทางช่องได้บูชาวัตถุมงคล เหรียญเสมา8รอบหลวงปู่เฮงปภาโส วัดด่านช่องจอม จังหวัดสุรินทร์ สาย PSGA มาให้พี่ได้บูชากันอีก1 EP นะครับผม สำหรับ EP นี้ผมบูชามาทั้งหมด5ชุดด้วยกันนะพี่นะ ใน1ชุดจะมีเหรียญทั้งหมดอยู่3เหรียญนะพี่นะนี่ก็คือ1ชุดนะพี่นะกล่องเล็ก ใน1ลัง จะมีกล่องเล็กก็คือกล่องชุดนี่ทั้งหมด18กล่องด้วยกันนะพี่นะ พี่ก็เอา18คูณด้วย3ก็เท่ากับ54เหรียญครับผม นั่นหมายความว่าใน1ลังจะมีเหรียญทั้งหมด54เหรียญนะพี่นะ ลักษณะกล่องก็จะเป็นเช่นนี้นะครับผม ก็จะพิมพ์ชื่อรุ่นไว้ เหรียญเสมา8รอบหลวงพ่อเฮงปภาโส วัดด่านช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะพี่นะ ที่ระลึกอายุครบ8รอบ96ปี หลวงพ่อเฮงปภาโสวัดด่านช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์พ.ศ. 2566นะพี่นะ สำหรับเสมา8รอบ หลวงปู่เฮงรุ่นนี้เป็น สายงาน PSGA จัดสร้างนะพี่นะ ก็คือพี่เอพุทธศิลป์จัดสร้างนะครับผม ใน1ชุดก็คือกล่องเล็กจะมีเหรียญทั้งหมดอยู่3เหรียญ เห็นไหมครับพี่ แล้วก็ โปรโมชั่นสำหรับผู้จะสร้างเหรียญรุ่นเสมา8รอบ หลวงปู่เฮงปภาโส ก็คือพี่เอพุทธศิลป์ก็ให้สิทธิ์ ลุ้นเนื้อทองคำแล้วพี่นะเนื้อทองคำ รายการที่ลุ้นเนื้อทองคำเห็นไหมครับพี่เขาเขียนว่าลุ้นสิทธิ์ลุ้นรับเนื้อทองคำก็คือ จะมีทั้งหมดอยู่3รายการด้วยกันนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็คือเลข1ถึง 1,000นะพี่นะเลข1ถึง 1,000 ไปลุ้นหวย รัฐบาล เลขท้าย3ตัวงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะพี่นะเลขของเหรียญนะพี่นะ1 ถึง 1,000 รายการที่มีสิทธิ์ลุ้นก็จะมีดังนี้ครับผมก็คือ เหรียญทองคำ ลงยา5เหรียญนะพี่นะเหรียญทองคำลงยา5เหรียญก็คือ เนื้อรายการที่มีสิทธิ์ลุ้นเนื้อทองคำลงยา5เหรียญก็คือเนื้อทองแดงมันปูลงยา3สีนะพี่นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เลขโค้ดของเหรียญก็ ต้อง ถูก เลขท้าย งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับผมค่อยจะมีสิทธิ์รับ เหรียญทองคำลงยา5เหรียญครับผม สำหรับ รายการต่อไปก็จะเป็นสิทธิ์ รับเหรียญทองคำ ฝังเพชร ทั้งหมด5เหรียญด้วยกันก็จะเป็นเนื้อ ทองแดงพายเงินลงยา3สีนะครับพี่นะที่มีสิทธิ์ ลุ้นโชคนี้นะครับผม เนื้อทองแดงพายเงินลงยา3สีเช่นกันครับผมเลขท้ายของเหรียญ ก็ เลขท้ายของเหรียญ1 ถึง 1,000 เท่านั้นนะพี่นะ ที่ถูก ตรงกับรางวัลที่1งวดประจำวันที่16 พฤศจิกายนพี่ก็สามารถติดต่อรับ เหรียญทองคำ ฝังเพชร จากผู้สร้างได้เลยครับผมสำหรับเนื้อทองแดงพายเงินลงยา3สี สำหรับลุ้นที่3ก็จะเป็น เนื้อ เหรียญทองคำ5เหรียญครับผมเหรียญทองคำ5เหรียญ เนื้อที่มีสิทธิ์ลุ้นเหรียญทองคำ5เหรียญก็จะเป็นเนื้อทองเหลืองลงยา2สีนะพี่นะเนื้อทองเหลืองลงยา2สี เลขโค้ดของเหรียญ1 ถึง 1,000 เท่านั้น และก็เป็นเลขที่ตรงกับ หวย งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะผม หวยเลขท้าย3ตัวนะพี่นะถ้าเลขเหรียญพี่ตรงกับ หวยเลขท้าย3ตัวงวดประจำวันที่16 พฤศจิกายนนี้พี่ก็สามารถติดต่อรับเหรียญทองคำ จากผู้สร้างได้เลยครับผมก็คือพี่เอพุทธศิลป์ครับผม เห็นไหมครับพี่ลักษณะกล่องก็จะเป็นเช่นนี้ครับผมลักษณะตลับชุดนะ ที่ผมบูชามาทั้งหมดวันนี้ผมบูชามา5ชุดด้วยกันครับผม ก็จะมีเลขตามนี้เลยพี่ เลข1เลข6เลข8 12 18ที่ผมบูชาลุ้นมาผม พี่ก็ ก็ดูเลขไว้พี่เลขกล่อง เลขชุด เห็นไหมครับพี่168 168บางทีพี่อาจจะ ชอบก็ได้พี่อาจจะยกทั้ง3ชุด ทั้ง3ชุดนี้เลยก็ได้เพราะว่าเลข168ที่ผมบูชามาที่ผมลุ้นมาเนี่ยก็เป็นเลข แห่งมหามงคลแล้วพี่นะก็คือรวยทางเดียวครับผม168ไม่แน่นะพี่ๆที่ แบบ สนใจเรื่องเลขอย่างเงี้ยก็อาจจะยกไปทั้ง3ชุดทั้ง3กล่องเลยก็ได้ครับผม168ก็คือเลขรวยทางเดียวครับพี่ที่ผมบูชามาที่ ผมลุ้นมานะ แล้วก็มีเลข12และก็มีเลข18ครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาต แกะให้พี่ดู แค่1ชุดนะพี่นะผมจะแกะให้พี่ดู1ชุด ที่เหลือพี่ๆก็ ถ้าหาก พี่ๆสนใจอยากจะบูชาผมก็จะปล่อยบูชาให้ ราคาบูชาเท่าไหร่ผมจะขึ้นไว้หน้าจอพี่ๆพยายามดูคลิปให้จบนะครับ ผม จะ เอาราคาบูชาของแต่ละชุด ขึ้นไว้ที่ หน้าจอคลิปนะครับผม ใน EP นี้ผมขออนุญาต เปิดบูชาแบบเป็นชุดก่อนนะพี่นะเพราะว่า เหรียญรุ่นนี้ผู้สร้าง ทำมาแบบเป็นชุดก็คือ1ลังมีทั้งหมด18กล่องเล็ก1ลังจะมีทั้งหมด18กล่องเล็ก ผู้สร้างได้คะ เนื้อให้เรียบร้อยครับผมก็คือคนที่ยกลังมาไม่สามารถรู้เลยได้เลยว่า เหรียญเนื้อเงินเนื้อนวะอยู่กล่องไหนครับผมเพราะว่าผู้สร้างไม่ได้ชี้เป้าครับผมไม่ได้ชี้เป้าให้นะ ไม่เหมือนทั่วไปครับผม คือผู้คนที่ยกลังมาก็ต้องลุ้นเหมือนกันว่า ตัวเองจะได้เนื้อเงิน กี่เหรียญเนื้อนวะกี่เหรียญ ก็สำหรับวันนี้ ก็อย่างว่าพี่เนาะผมก็จะแกะลุ้นให้พี่ดูแค่ หนึ่งชุด สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตแกะ เบอร์หมายเลข18นะพี่นะเพราะว่า168เผื่อบางคนที่สนใจ ที่จะยกแบบเป็น3กล่องเลยเป็นเพราะว่าเลข168ก็คือเลขรวยทางเดียวครับผม ผมก็เลย สุ่มเลขที่ผมชอบมา ทั้งหมด5ชุดด้วยกันนะพี่นะ เหรียญรุ่นนี้ พุทธาภิเษกในวันที่5พฤศจิกายนที่ผ่านมานะพี่นะก็ต้องบอกเลยว่าเหรียญรุ่นนี้ ตอนนี้ได้รับความนิยมเป็นจำนวนมากแล้วนะครับผมเพราะว่าเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่เฮง ปภาโสวัดด่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ก็ มอบไว้เป็นที่ระลึก อายุ 96 ปีนะพี่นะเสมา8รอบ เดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตแกะหมายเลข18ให้พี่ดู1ชุดนะครับพี่ ใน1กล่องจะมีเหรียญทั้งหมด3เหรียญแล้วครับพี่ แล้วก็ใน1ลังจะมีกล่องเล็กแบบนี้อยู่ทั้งหมด18กล่องครับผม ก็คือ พี่ก็เอา18คูณด้วย3ก็เท่ากับ1ลังมีเหรียญทั้งหมด54เหรียญครับผม โอเคนะ เดี๋ยวผมขออนุญาต ตัดแป๊บหนึ่งครับผม นี่ครับผมตัดซีลออกมาแล้วครับผมตัดซีลออกมาก็จะมี จุดที่แกะเปิด เหรียญก็จะมีอยู่เป็นลักษณะ เส้นปะนะพี่นะพี่พยายามแกะให้ตรงจุดนะครับผมจุดนี้จุดเล็กๆเนี่ย แกะพยายามให้แกะให้ตรงจุดงั้นกล่องจะขาดแบบเละเทะไปเลยครับผม เห็นไหมครับพี่ แกะออกมาแล้วก็จะมีเหรียญทั้งหมดอยู่3เหรียญข้างในครับพี่นะ ก็เราก็ต้องมาลุ้นกันแล้วครับพี่ว่า ใน3เหรียญนี้ผมจะได้อะไรครับผมเพราะว่าผู้สร้างได้ทำการคะมาให้อย่างเรียบร้อยครับผมก็คือคนที่ยกลังมาก็ ไม่รู้เหมือนกันว่า เนื้อเงินกับเนื้อนวะอยู่ ชุดไหนครับผมเพราะว่าทางผู้สร้างไม่ได้ชี้เป้าให้นะพี่นะสำหรับ EP นี้ผมขออนุญาต เปิดบูชาแบบเป็นชุดนะครับผมเพื่อที่ จะได้ไปลุ้นกันว่า จะได้อะไรบ้างเพราะว่าผู้สร้างเขาคะมาให้เรียบร้อยแล้วผม ครับผมแกะออกมาแล้วนะพี่นะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผมว่า ชุดที่ผมแกะออกมาผมจะได้เนื้ออะไรบ้างนะพี่นะ ลักษณะกล่องก็จะเป็นเช่นนี้ครับผมก็จะพิมพ์ชื่อรุ่นไว้รุ่นเสมา8รอบ96 ปีหลวงพ่อเฮงปภาโส ที่ระลึก8รอบ96 ปีนะพี่นะลักษณะสลับกล่องก็จะเป็นเช่นนี้นะครับผม มาลุ้นกันครับพี่ เหรียญที่1ผมจะได้อะไรบ้าง เหรียญที่หนึ่งจะได้เนื้ออะไรบ้างครับผมชุดที่ผมแกะออกมาผมบูชามาทั้งหมด5ชุดนะพี่นะ โอ้โหสวยงามพี่ เดี๋ยวเราค่อยแกะออกให้หมดก่อนนะพี่นะเดี๋ยวค่อยดู ที่เหรียญ เหรียญที่สอง โอ้โหสวยงามครับผม เห็นไหมครับพี่ ทางผู้สร้างเขาไม่ได้ชี้เป้านะพี่ว่าในแต่ละชุด จะมี แบบไหนทางผู้สร้างคะมาให้เรียบร้อยครับผมต้องบอกเลยว่าชุด แต่ละชุดก็คือชุดสุดคุ้มนะพี่นะพี่บูชาไปแล้วก็พี่ก็ สามารถไปลุ้น เพื่อที่จะรับเหรียญ เนื้อทองคำกับทางผู้สร้างอีกทีหนึ่งครับผมถ้าหากเหรียญที่พี่ อยู่ในเงื่อนไขกติกาที่ทางผู้สร้าง ตั้งขึ้นไว้ก็คือเลข1ถึง 1,000 แล้วก็ถูก เลขท้ายรางวัลที่1งวดประจำวันที่16พฤศจิกายนนี้ พี่ก็สามารถไป แลกเหรียญทองคำกับผู้สร้างได้เลยก็คือก็จะมีเนื้อทองแดงมันปูลงยา3สีเนื้อทองแดงพายเงินลงยา3สีแล้วก็ เนื้อทองเหลืองลงยา2สีนะพี่นะที่มีสิทธิ์ลุ้นโชคนะครับผม ที่ผมแกะลุ้นมาก็ สวยงามพอดูได้ครับผม ก็ถือว่าคุ้มพี่ ทั้ง3เหรียญครับผมแกะออกมาแล้วครับนะครับพี่นะ มาดูเหรียญที่1เป็นเนื้ออะไรครับผม เดี๋ยวนะ เหรียญที่1เป็นเนื้อทองเหลืองครับพี่ โอ้แต่เลขโค้ดสวยมากครับผม เลขโค้ดสวยมากอยู่ในโซนวันเกิดนะพี่นะ เลขโค้ด28ครับผม เลข2หลัก เป็นเนื้อทองเหลืองนะพี่นะ เนื้อทองเหลือง ลงยาเขียวครับผม ไร้ห่วงครับผม สวยงามมาก โอ้รายการนี้ก็ไม่ธรรมดานะพี่นะ เนื้อทองเหลือง ไร้ห่วง ทองเหลืองลงยาเขียวครับพี่ไร้ห่วง ก็คือไม่มีห่วงครับผม สวยงามมากครับผมดูใกล้ รายการนี้ไม่มีสิทธิ์ลุ้นแล้วพี่นะเพราะว่าเป็นรายการ เนื้อทองเหลืองลงยา เนื้อที่มีสิทธิ์ลุ้นทองคำก็คือเนื้อทองยาเนื้อทองเหลืองลงยาสองสีเท่านั้นนะผมที่มีสิทธิ์ลุ้น สำหรับเนื้อทองเหลือง อันนี้เป็นเนื้อทองเหลือง ลงยาเขียวนะพี่นะ ขอบแดง ซุ้มน้ำเงินแล้วก็ลงยาจีวรอู้สวยงามมากครับพี่เห็นไหมครับพี่สวยงามมากเลยครับผม ทองเหลืองไร้ห่วงนะพี่นะ เห็นไหมครับพี่ทองเหลืองไร้ห่วงเลขโค้ด เลข28ไปพี่เลข2หลักครับผม สวยงามครับผมอย่างนี้สวยงามก็ถือว่า ชุดนี้ก็โอเคครับพี่ สวยงามดูหน้าหลวงปู่ใกล้ เห็นไหมครับพี่ ดูความคมชัดของเหรียญ สวยงามมากครับผม เดี๋ยวมาดูเหรียญต่อไป เหรียญต่อไปโอ้โหเหรียญนี้ยิ่งสวยเลยครับผม ขออนุญาตส่องแป๊บนึง เหรียญนี้เช่นกันครับผมเป็นเนื้อทองเหลืองพี่เนื้อทองเหลือง เลขโค้ด ผมนึกว่า168เลขโค้ด569ครับผม569เห็นไหมครับพี่เลขโค้ด569เป็นเนื้อทองเหลืองครับผมเนื้อทองเหลือง เนื้อทองเหลืองลงยาราชาวดีพี่ เนื้อทองเหลืองลงยาแดง บริเวณห่วงก็จะตอกรอลิงไว้พี่เห็นไหมครับพี่ เนื้อทองเหลืองลงยาราชาวดีครับผม เนื้อทองเหลืองลงยาแดงโอ้สวยงามมากพี่ สวยงามมากเลยก็ ดูหน้าหลวงปู่ใกล้ สวยงามครับผม ก็ถือว่าชุดที่ผมแกะออกมานี่ก็ถือว่า คุ้มอยู่นะพี่นะ สำหรับบูชา ราคาบูชาที่ผมเปิดบูชาไว้ก็คือ ชุดละ 1,580 บาทนะพี่นะ ชุดละ 1,580 บาทเท่านั้นนะพี่ส่งฟรีครับผม 1,580 บาทพี่ก็จะได้รับพระทั้งหมด3เหรียญนะพี่นะ พี่ก็ลองดีดตัวเลขดู 1,580 บาท หาร3ก็ตกเฉลี่ยแล้ว เหรียญละ500กว่าบาทครับผม500ไม่ถึง530ครับผม ก็ถือว่าคุ้มแล้ว ก็ถือว่าคุ้มครับผมสำหรับ ได้งานลงยาแบบนี้ครับผม ที่เหลืออยู่4ชุดถ้าหากพี่สนใจก็ ลองติดต่อเข้ามานะพี่นะ ผมเปิดบูชาชุดละ 1,580 จัดส่งฟรีนะพี่นะจัดส่งฟรีครับผม 1,580 จัดส่งฟรีไปเลยครับผม สวยงามมาก เดี๋ยวนี้ตอกพิเศษด้วยครับผมเดี๋ยวนี้ตอกพิเศษด้วยนะผมต้องไปเช็คใบรายการนะผมว่า จำนวนการจัดสร้างของเนื้อทองเหลืองลงยา แดง ตอกพิเศษเนี่ยมีทั้งหมดกี่เหรียญ อันนี้ก็ถือว่า คุ้มครับผม ถึงจะไม่ได้เนื้อ เงินเนื้อนวะก็ได้2เหรียญนี่ก็โอเคอยู่นะพี่นะที่ลงยาเต็มๆครับผมสำหรับ สไตล์ของงานที่พี่เอพุทธศิลป์จะลงยาน้อยมากครับผม ก็ที่เปิดออกมานี้ก็ได้งานลงยาก็โอเคอยู่ครับผม ก็ถือว่า ชุดที่ทางผู้สร้างได้คะมาให้ก็ โอเคครับผม คือพี่ๆบูชาไปแล้วก็ คงจะไม่แตกต่างกันผมบางคนอาจจะ ได้เนื้อเงินเนื้อนวะก็อาจจะอยู่ใน4ชุดที่เหลือนี้ก็ได้ครับพี่นะครับพี่ ถ้าหากว่าพี่สนใจก็ลองติดต่อเข้ามาได้เลยผมเปิดบูชาชุดละ ผมเปิดบูชาเป็นชุดนะพี่นะ EP นี้เปิดบูชาเป็นชุด ชุดละ 1,580 บาท จัดส่งฟรีจัดส่งฟรีกันไปเลยครับผม อันนี้ก็สวยครับพี่อันนี้ครับพี่เหรียญที่3ที่ผมออกมาเนี่ย เป็นเนื้ออัลปาก้าแล้วเนี่ยอัลปาก้าซาตินครับผม ตอกออ่างครับผมออ่างก็คืออัลปาก้า อัลปาก้าซาตินลงยาจีวรนะพี่สวยงามมากอัลปาก้าซาตินลงยาจีวร ดูจมูกของปู่ครับผม ดูลักษณะของเหรียญ สวยงามครับผม ก็ถือว่าคุ้มแล้วพี่นะที่ผมเปิดออกมา ชุดที่ผมเปิดออกมา ผมได้3เหรียญก็ได้ ไม่ขี้เหร่ครับผมอ่ะ ก็ถือว่าคุ้ม 3เหรียญนี้ที่ผมเปิดมานี่พี่ๆถ้าหากว่าพี่สนใจที่จะบูชาพี่ก็ลองติดต่อเข้ามานะ ผมก็จะเปิด บูชาให้สำหรับชุดที่ผมแกะออกมาให้พี่ดูครับผม เป็นเนื้ออัลปาก้าซาติน หลังเงานะพี่นะ อัลปาก้าซาตินหลังเงา โอ้สวยงามมากครับพี่ อัลปาก้าซาตินลงยาจีวรหลังเงาครับผมสวยงามมาก สวยงามครับผม โอเคนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจที่ จะบูชา ตอนนี้ก็จะเหลือเลข กล่องเล็กก็คือกล่องชุดหมายเลข1หมายเลข6หมายเลข8หมายเลข12นะพี่นะ เหลือทั้งหมด4ชุดด้วยกัน ผมเปิดบูชาชุดละ 1,580 จัดส่งฟรีจัดส่งฟรีกันไปเลยครับผม โอเคนะครับ ยังไงฝากครับพี่ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามทางช่องไว้ด้วยนะครับ